ค่ะมาแล้วนะคะ วันนี้ป้าก็จะมานำเสนอการต่อเล็บเจลโดยใช้ดูโอฟอร์มนะคะ ก็ไปเตรียมหน้าเล็บกันแบบเร็วๆนะคะ รวดเร็วทันใจไปเลยนะคะ ใช้น้ำยา ไล่ความชื้นแล้วก็ primer นะคะ โดยไม่ต้องอบนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาลง base เจล นะคะ base coat นะคะ ลง base coat แล้วก็เราก็ เข้าอบนะคะ ป้าใช้ไฟส่องเนาะเพราะนิ้วเดียวนะคะ ใครมีเครื่องอบก็เข้าอบ ใครมีไฟส่องก็ไฟส่องนะคะ หลังจากนี้เราก็เตรียม ดูโอฟอร์มนะคะ ขึ้นมาทาบวัดไซส์นะคะ ต้องคุมให้มิดนะคะ เพื่อการต่อที่สวยงาม ปิดแนบสนิทนะคะ ไม่เหลือพื้นที่ว่างนะคะ ก็วัดไซส์ทำการวัดไซส์ วัดได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนี้ป้าใช้เจลแบบธรรมดาเลยนะคะ เจล ที่มันจะเป็นแบบ เร็วๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นแบบ hard gel อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นเจลราคาไม่แพงนะคะ อันนี้นะ ป้าก็ขีดทำสัญลักษณ์นิดนึงนะคะ เผื่อกันเลย ถ้าไม่ขีดบางทีเราแบบ ไปเรื่อยอะค่ะ แม้แต่มันจะมีรอยพลาสติกอยู่แล้ว แต่บางทีเราไปเรื่อยนะคะ ต้อง ทำให้มือใหม่แบบได้เห็นภาพนะคะ จะได้ไม่ความยาวไม่เกินไปมาก มันก็ทำให้เราแบบฟิตตัวเองได้แบบในความยาวที่พอดี เราจะไม่ต้องไปเจียออกนะคะ เพราะเที่ยวที่แล้วป้าแบบไม่ได้ทำมันก็เจียออกใช้เวลานานอยู่พอสมควร อันนี้ก็ลงเจลไปเลยค่ะ ทาลงไปบางๆหนึ่งชั้นนะคะ ชั้นแรกเนาะ ทาลงไปให้ทั่วๆนะคะ ให้ทั่วกับขอบ ทาให้บางๆก่อนนะรอบแรกนะ อบเลยนะคะ แบบส่องไฟเลยนะคะ ล็อกชั้นแรกเราทำบางๆไว้ก่อน พอหลังจากนี้เราก็เติมเพิ่มนะคะ เราก็ใช้เจลมาเพิ่ม อันนี้เราก็จะทา ที่หน้าเล็บด้วยนะคะ เพื่อเขาให้เขาแบบ ติดกันแนบสนิทไม่มีช่องอากาศนะคะ ทาตรงนี้ด้วยนะคะ ทาเสริมไป สังเกตว่าจะเว้นตรงช่วง cuticle ให้มีเนื้อเจลนิดๆนะคะ เพราะว่าเราจะเว้นโคนเนาะ เวลาเรามาแปะลงไปปั๊บเนี่ยมันจะมาเติมเต็มให้พอดี ป้าทำแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ลองทำด้วยตัวเองแล้วเราก็ ประยุกต์ใช้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเติมมากนะคะ เราก็แค่เจียขอบออกทุกอย่างโอเค ขยับให้เข้าที่นะคะ ให้อยู่ในมุมที่แบบ ตรงไม่ให้เบี้ยวไม่ให้เฉนะคะ เพราะถ้าเอียงไปแล้ว มันก็จะออกมา เสีย มันก็จะเสียเวลาเรานะคะ ออกมาแล้วนะคะ หลังจาก ได้ แกะออกมาก็จะได้ทรงนี้นะคะ ก็ทำการตะไบหน้าเล็บ ขอบข้าง นะคะ ให้ดูทรงกันก่อนนะคะ ก็มาตะไบกันเนาะ ตะไบข้างๆนะคะ เก็บให้เนียนนะคะ นี่ ใช้หัวเจียนะคะ เจียเพื่อ หัวเจียเซรามิกนะคะ เจียเพื่อ ตัดขอบนะคะ ที่มันเกินที่มันล้นที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เขาแบบ มีความ smooth แล้วก็เกิดเป็นหลังเต่าขึ้นมานิดนึง ก็ตะไบ บัฟนะคะ ให้เขามีความเนียนนะคะ ใช้ตะไบละเอียดหน่อยนะคะ ไม่ใช้ตะไบหยาบนะคะ ทำเจลเขาก็จะแบบ คือเนื้อเขาอ่อนนะ ไม่ต้องใช้แบบ ตะไบหยาบนะคะ ใช้ตะไบละเอียดนะ เจลก็ไม่ยากนะคะ เวลาตะไบข้างหน้า อันนี้ก็เป็นการเก็บ ขอบ ข้างล่างนะคะ เกลี่ยข้างล่างที่มันนูนที่มันเกินออกมา เราก็ทำให้เขาสวยงามนะคะ เจียออกนะคะ เพราะส่วนมากเลยปัญหาของการทำดูโอฟอร์มก็คือมันจะไปกองอยู่ใต้เล็บนะคะ อีช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้เนียนนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็เก็บปลายนะคะ ที่มันยังไม่งุ้มยังไม่เข้า curve เราก็เก็บให้เรียบร้อย ก็ตะไบ อีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อแต่งทรง ให้มีความเป็นหลังเต่า ปลายเล็บก็ให้มัน เชื่อมให้มัน smooth นะคะ ไ
รอคนนี้ซะหน่อยเถอะ
ม่ดูแบบ โดดหรือ
เอา
นูนเกินไปเราก็ต้องเจียให้เขาแบบ มีความ smooth เชื่อมโยง อันนี้เป็นหัวเหล็กทองเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะคือมีความละเอียดเหมือนตะไบ ใช้แบบ เขาเรียกเหมือนกระดาษทรายอ่ะ มันจะละเอียดเนาะ มันจะละเอียดนะคะ ขัด พวกเจลได้นะคะ ขัดพวกเล็บเจลได้นะคะ เขาจะมีความละเอียดของตะไบสูง คือถ้าเรา กดหรือตะไบแรงยังไง มันก็จะไปได้ไม่มาก เพราะมีความถี่ละเอียดของหัวเจียเขาจะละเอียดนะคะ ก็ ใช้สำหรับเจียเล็บเจลได้นะคะ ตัวหัวอันนี้ก็ไปเลือก ลองไปเลือกดูนะคะ เขาจะมีความละเอียดของหัว ไม่หยาบจนเกินไปนะคะ เราใช้ตะไบได้ มันก็จะออกมาเป็นฝุ่นๆผงๆนะคะ เนื้อไม่ออกมาเยอะ ถ้าหัวเจียที่มันมีความหยาบมากเนี่ย เวลาเราเจียมันจะ ออกมาเยอะ อันนี้ก็เก็บได้เนียนนะคะ ในงาน เล็บเจลนะคะ ต่อเล็บเจลเนี่ยเก็บได้เนียนดีนะคะ ก็ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ช่วยส่งเสริมในการทำเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานออกมาได้ง่ายนะคะ ป้าก็เรียนรู้ลองอันนั้นลองอันนี้ อันไหนเราไม่มีเราลองสั่งมาซื้อมานะคะ มาเล่นมาลองทำ ก็ไม่มีใครมาบอกเราหรอก เราก็ไปจำไปดูเข้ามาไปหา ดูอันนั้นอันนี้เราก็มาทำ มาลองฝึกนะคะ อันนี้ก็ตะไบได้ส่งแล้วนะคะ ก็ทำการ ทา top coat นะคะ ทีนี้ก็จะได้เล็บเจล ที่เป็นทรงที่เราต้องการนะคะ โดยใช้เจลคู่กับดูโอฟอร์ม ก็วันนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปนะคะ เป็น วิธีการต่อเล็บสำหรับ มือใหม่ที่เราจะทำแบบอยากจะต่อเล็บเจล หรือลองใช้โพลีเจลแต่ใช้ดูโอฟอร์มอย่างนี้มันก็ตอบโจทย์นะคะ ง่าย มันง่ายนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ป้าก็เอามาฝากนะคะ วิธีทำเล็บเจลด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการกด ไลค์กด Subscribe หรือพูดคุยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ ป้าจะได้สร้างสรรค์ผลิตผลงานมาเป็นเพื่อนฝึกมือหรือเพื่อความบันเทิง นะคะ ก็วันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนด้วยเล็บเจลสวยๆ ได้ทรงแบบเหมือนเราต่อฟอร์มกระดาษเลยนะคะทุกคนมันสวยมาก อันนี้ป้าก็ต่อ 5 นิ้วเลยนะ แต่ป้าทำให้ดูแค่นิ้วเดียวเพื่อจะแบบโฟกัสได้นิ้วใดนิ้วหนึ่ง ก็คือมันก็จะทำให้เราแบบ มีความจำขั้นตอนได้มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย โอเค ฉ่ำๆเลยนะ